สวัสดีครับ สมองไม่หยุดโต คุณรู้ไหม คนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะขี้เกียจ แต่เพราะเขาไม่เคยถูกสอนให้ คิดแบบคนรวย คลิปนี้จะไม่พูดถึงโชค ไม่พูดถึงเงินเริ่มต้น แต่จะพาคุณเข้าใจว่า วิธีคิดแบบไหนที่ทำให้คนรวยขึ้นจริง คุณจะได้เรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ ที่เอาไปใช้ได้ทันที บางอย่างคุณอาจไม่เคยรู้ตัวเลย ว่ามันทำให้คุณอยู่กับที่ ฟังให้จบ แล้วคุณจะเริ่มคิดแบบที่เงินวิ่งเข้าหาคุณเอง 1. เปลี่ยนแค่ความคิด ชีวิตทางการเงินก็เปลี่ยน เปลี่ยนแค่ความคิด ชีวิตทางการเงินก็เปลี่ยน จริงๆ แล้วเงินไม่ได้เริ่มจากกระเป๋า แต่มันเริ่มจากความคิด ความเชื่อ และมุมมองที่เรามีต่อมัน หลายคนพยายามหาเงินให้มากขึ้น ทำงานให้หนักขึ้น แต่ลืมกลับมามองว่าเราเชื่ออะไรเกี่ยวกับเงินบ้าง ตั้งแต่เด็กใครหลายคน ถูกสอนว่า เงินคือของหายาก ต้องทำงานหนักถึงจะได้มา ต้องประหยัดสุดๆ ต้องไม่ฝันเกินตัว แล้วเมื่อเติบโตมา ความคิดพวกนี้ก็ติดอยู่ในหัวเราแบบอัตโนมัติ ความคิดแบบเดิมทำให้เราติดอยู่ที่เดิม บางคนหาเงินได้มากขึ้น แต่ก็ใช้หมดอยู่ดี เพราะลึกๆเขารู้สึกว่าไม่สมควรมีเงินเยอะ หรือไม่เคยเห็นตัวเองเป็นคนมั่งคั่ง พอได้เงินมาก็รีบใช้ให้หมดโดยไม่รู้ตัว ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าเริ่มธุรกิจ ไม่กล้าปฏิเสธงานที่ไม่คุ้มค่า เพราะกลัวเงินจะหมด ทุกการตัดสินใจเลยถูกขับเคลื่อน ด้วยความกลัวมากกว่าความเข้าใจ ลองนึกภาพผู้ชายคนหนึ่งชื่อบอล บอลทำงานประจำมา เกือบ10 ปี รายได้พอมีพอกิน แต่ไม่เคยมีเงินเหลือเก็บ เขาคิดว่าเงินมันหายาก ต้องทำโอที ต้องอด ต้องประหยัด เขาเลยไม่เคยลงทุน ไม่กล้าลองทำอย่างอื่น เพราะกลัวเสียเงิน แล้วพอถึงจุดหนึ่งเขารู้สึกเครียด วนอยู่กับการรอเงินเดือน จ่ายหนี้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง วนซ้ำแบบนี้ทุกเดือน ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะความคิดเกี่ยวกับเงินของเขาไม่เคยเปลี่ยนเลย ในทางกลับกัน คนที่เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเงินได้ เขาจะไม่มองเงินว่าเป็นแค่สิ่งที่ต้องไล่ล่า แต่จะมองว่าเงินคือผลลัพธ์ของการสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น เขาเชื่อว่าเงินไม่ใช่สิ่งหายาก แต่คือสิ่งที่ไหลมา ตามความสามารถ การวางแผน และความกล้าตัดสินใจ คนที่มีความคิดแบบนี้จะไม่กลัวเงินจะหมด เพราะเขารู้ว่าเขาสร้างมันขึ้นมาได้อีก คนรวยไม่ได้แค่รวย เพราะมีเงินเยอะ แต่รวยเพราะวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน ของเขาต่างจากคนทั่วไป เขากล้าถามว่าทำยังไงให้เงินทำงานแทนเรา เขาไม่เอาเวลาทั้งหมดไป แลกเงิน แต่ใช้เวลาเพื่อสร้างระบบ ใช้เงินเพื่อสร้างโอกาส แล้วเมื่อมีความรู้ เขาก็กล้าลงมือ คนรวยหลายคนไม่ได้เริ่มต้นจากอะไรเลย แต่พอเขาเปลี่ยนมุมมอง เกี่ยวกับเงิน ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิด เรื่องเงินเลย เราจะติดอยู่ที่เดิมตลอดไป ต่อให้หาเงินได้มากขึ้น แต่ก็ไม่รู้จะจัดการยังไง จะกลัวการลงทุน กลัวความเสี่ยง กลัวความผิดพลาด และพอกลัวมากๆ เราก็จะไม่ทำอะไรเลย แล้วสุดท้ายก็กลับไปอยู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง ชีวิตทางการเงินมันไม่ขึ้นอยู่กับแค่รายได้ แต่มันเริ่มต้นจากว่าเรามีความคิดแบบไหน ที่คุมรายได้ของเราอยู่ เราต้องเริ่มถามตัวเองใหม่ว่า เรากำลังเชื่ออะไรเกี่ยวกับเงินที่มันฉุดเราลง เช่น เราเชื่อว่าเราต้องทำงานเหนื่อยถึงจะมีเงินหรือเปล่า เราเชื่อว่าเราต้องเก็บเงิน อย่างเดียว ห้ามเสี่ยงเลยใช่ไหม หรือเรากลัวเงินจะหมด เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งพอจะหาใหม่ แบบนี้เราก็จะใช้ชีวิตแบบจำกัดตัวเองไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรากล้าลองคิดใหม่ เริ่มจากเล็กๆ เช่น ลองตั้งเป้าหมายเก็บเงินแบบมีระบบ ลองอ่านเรื่องการลงทุน ลองดูว่าคนที่เขามีอิสระทางการเงินเขาคิดยังไง ใช้ชีวิตยังไง แค่เริ่มเปิดใจ ความคิดใหม่ก็จะเริ่มเข้ามา และเมื่อความคิดเปลี่ยน การกระทำก็จะเปลี่ยนตาม แล้วผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยน ในที่สุด ชีวิตทางการเงินที่ดีไม่ได้เริ่มจากการมีเงินก้อนโต แต่มันเริ่มจากความกล้าคิดใหม่ วางแผนใหม่ และไม่ยอมอยู่ในความเชื่อเดิมที่คอยฉุดเราไว้ ถ้าเราคุมความคิดได้ เราก็คุมเงินได้ และถ้าเราคุมเงินได้ เราก็คุมชีวิตได้ทั้งหมดเช่นกัน 2. คนจนทำงานแลกเงิน คนรวยให้เงินทำงาน ฟังดูอาจเหมือนเป็นแค่คำพูดเท่ๆ แต่จริงๆ แล้วมันคือภาพสะท้อนความคิดและพฤติกรรมที่ต่างกันสุดขั้ว คนจำนวนมากใช้ชีวิตโดยที่เวลาคือรายได้ ถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน ถ้าลาออกจากงานก็ไม่มีรายได้เข้ามา ถ้าป่วยหรือหยุดพัก ชีวิตก็เหมือนหยุดทันที เพราะเงินที่มีมันมาจากการทำงานตรงนั้นเท่านั้น คนที่ทำงานแลกเงินส่วนใหญ่เริ่มต้นแบบนี้ตั้งแต่เรียนจบ หางานประจำ ทำตามหน้าที่ ทำโอทีเพื่อได้ค่าล่วงเวลา เก็บเงินเล็กๆ น้อยๆ ใช้จ่ายตามรายได้ที่มี เดือนชนเดือน เงินหมดก่อนเงินเดือนออก ต้องเริ่มใหม่ซ้ำๆทุกเดือน วนอยู่แบบนี้เป็นปีๆ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ขยัน แต่เพราะวิธีการหาเงินของเขามันผูกอยู่กับเวลา ถ้าอยากได้เงินมากขึ้น ต้องทำงานหนักขึ้น หรือนานขึ้น ซึ่งสุดท้ายมันก็มีขีดจำกัด เพราะทุกคนมีเวลาแค่วันละ 24 ชั่วโมงเท่ากันหมด พอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ด้วยระบบคิดแบบนี้ เขาจะรู้สึกว่าไม่มีทางรวย ได้จริงๆ เพราะทำงานแทบตาย เงินก็แค่พออยู่รอด พอแก่ตัวเริ่มไม่มีแรง เงินก็เริ่มไม่มี เพราะไม่มีงาน ไม่มีรายได้ ทุกอย่างผูกอยู่กับตัวเองหมด ถ้าเขาไม่ลงมือทำ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่คนรวยกลับคิดต่าง พวกเขาเริ่มต้นไม่ต่าง จากคนทั่วไป บางคนก็เคยจน เคยล้ม เคยเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน แต่สิ่งที่เขาทำคือ เขาเริ่มเปลี่ยนจากการใช้แรงแลกเงิน มาเป็นการใช้เงินสร้างรายได้ พอเขามีเงินเล็กๆก้อนแรก เขาไม่รีบเอาไปซื้อของ ที่อยากได้ แต่เอาไปต่อยอด เอาไปลงทุน อาจจะซื้อของมาขาย ลงทุนในหุ้น ซื้อทรัพย์สินที่สร้างรายได้ระยะยาว หาความรู้เพิ่มเพื่อเปลี่ยนเงินให้กลายเป็นเครื่องมือแทนแรงตัวเอง ในช่วงแรกที่คนรวยเริ่ม ใช้เงินทำงาน เขาก็ยังต้องทำงานเหมือนกัน แต่รายได้บางส่วนเริ่มมาจากช่องทางที่ไม่ต้องใช้แรงแล้ว เช่นดอกเบี้ย ค่าเช่า กำไรจากธุรกิจ หรือผลตอบแทนจากการลงทุน พอเวลาผ่านไป รายได้จากช่องทางเหล่านี้ เริ่มเพิ่มขึ้น ในขณะที่เขาใช้แรงตัวเอง น้อยลง ลองนึกภาพหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแอน แอนเริ่มจากงานพนักงานออฟฟิศธรรมดา เธอใช้เงินเดือนเก็บเดือนละเล็กละน้อย แล้วหาข้อมูลเรื่องการลงทุนจาก YouTube หนังสือ หรือสัมมนาฟรี พอเก็บเงินก้อนแรกได้ เธอลองซื้อกองทุนไว้ก้อนเล็กๆ แล้วเรียนรู้จากตรงนั้น พอผ่านไป 3 ปี เธอมีพอร์ตลงทุนเล็กๆ ที่สร้างรายได้แบบไม่ต้องทำงานตลอดเวลา เธอเริ่มมีรายได้ที่เกิดขึ้นแม้เธอจะนอนหลับอยู่ เธอเริ่มเข้าใจคำว่าปล่อยให้เงินทำงานแทนตัวเอง ในขณะที่เพื่อนร่วมงานหลายคนยังต้องทำโอทีเพื่อได้เงินเพิ่ม แอนเริ่มมีเวลาว่างมากขึ้น เธอเอาเวลานั้นไปสร้างรายได้ทางอื่น เช่นขายของออนไลน์ ทำเพจ หรือให้ความรู้เรื่องการเงิน จนสุดท้ายแอนลาออกจากงานประจำ เพราะรายได้จากการให้เงินทำงานมันพอเลี้ยงเธอได้ โดยที่ไม่ต้องฝืนตัวเอง อีกต่อไป สิ่งที่เปลี่ยนแอนไม่ใช่โชคหรือพรสวรรค์ แต่มันคือวิธีคิด เธอไม่ได้ทำงานไปวันๆ แต่เธอมองหาทางให้เงินที่เธอหามาเหนื่อยๆ กลับมาทำงานแทนเธอบ้าง คนที่ยังทำงานแลกเงินตลอดชีวิต ส่วนใหญ่ไม่ได้ขาดโอกาส แต่เขาขาดความเข้าใจว่า เงินสามารถเป็นเครื่องมือได้ ไม่ใช่แค่ของที่เอามาใช้จ่าย บางคนได้โบนัสก็เอาไปซื้อของแพง ซื้อรถใหม่ ซื้อของที่หมดค่าไปในเวลาไม่นาน เพราะมองว่าเงินมีไว้ใช้ ไม่ได้มองว่าเงิน มีไว้สร้างเงินเพิ่ม พอไม่มีการต่อยอด เงินก็หมด พอเงินหมด ก็ต้องกลับไปทำงานหนักอีก วนแบบนี้ไม่รู้จบ ถ้าเรายังใช้เวลาทั้งหมดไปแลกเงิน ชีวิตเราก็จะอยู่ในกรอบของรายได้จำกัด ไม่มีทางหลุดออกไปสู่ชีวิตที่มีอิสระจริงๆได้เลย เพราะสุดท้ายเราจะหมดแรง แต่ถ้าเรากล้าเริ่มเปลี่ยนความคิดแม้เพียงเล็กน้อย วางแผนการเงินให้ดี มองหาโอกาสที่จะใช้เงินให้เกิดรายได้ระยะยาว เราก็จะเริ่มเห็นทางออก เริ่มเห็นทางรวย และเริ่มมีชีวิตที่ไม่ได้ผูกติดกับการตื่นไปทำงานทุกวัน จนแก่แล้วค่อยเกษียณ ความต่างของคนจนกับคนรวย จึงไม่ใช่แค่จำนวนเงิน ที่มีตอนนี้ แต่มันคือวิธีคิด วิธีใช้ และวิธีให้เงินทำงานอย่างชาญฉลาด ถ้าเราเปลี่ยนจากแค่หาเงิน มาเป็นรู้จักใช้เงินให้เกิดประโยชน์ ชีวิตเราก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน ขอแค่เริ่มต้น ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ขอแค่เริ่ม ก็ไม่มีคำว่าสายเกินไปเลย 3. คนรวยคิดแบบนักลงทุน คนจนคิดแบบผู้ใช้จ่าย นี่คือความต่างที่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินในกระเป๋า แต่คือมุมมองต่อชีวิต ต่ออนาคต และต่อโอกาส คนรวยมองเงินว่าเป็นเครื่องมือ คนจนมองเงินว่าเป็นรางวัล คนรวยเอาเงินไปปลูกให้งอก คนจนเอาเงินไปใช้ให้หมดเพราะกลัวจะหาย ความต่างตรงนี้ นี่แหละที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนคนละทิศคนละทาง คนที่คิดแบบนักลงทุน จะไม่มองแค่วันนี้ แต่จะคิดเผื่อวันพรุ่งนี้และอีก10 ปีข้างหน้า เวลามีเงินเข้ามา ไม่ใช่แค่คิดว่าจะเอาไปซื้ออะไร แต่จะคิดว่าเงินก้อนนี้สามารถสร้างเงินเพิ่มได้ยังไงบ้าง เขาอาจจะเลือกลงทุนในหุ้น ธุรกิจ ทรัพย์สิน หรือแม้แต่ตัวเอง เช่นเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะทำให้เขาสร้างรายได้เพิ่มในอนาคต ลองนึกถึงคนอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ เขาเริ่มต้นลงทุน ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 15 ปี ด้วยเงินเล็กๆที่เก็บได้จากการขายหนังสือพิมพ์ ตอนนั้นเขาไม่ได้คิด จะเอาเงินไปใช้ซื้อของเล่นหรือของแพง แต่เอาไปซื้อหุ้นบริษัท แล้วเฝ้าดูมันเติบโต เขาค่อยๆเรียนรู้จากการลงทุนครั้งละนิด พอผ่านเวลาไปหลายสิบปี ความรู้ที่สะสม บวกกับวินัยทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลก ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากวิธีคิดที่เห็นคุณค่าของการใช้เงินต่อเงิน นักลงทุนไม่กลัวการเสี่ยง เพราะเขาเข้าใจความเสี่ยง และรู้จักการบริหารมัน เขาไม่หวังรวยทางลัด แต่เขาวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ไม่รีบใช้ ไม่รีบอวด แต่เน้นความมั่นคงระยะยาว เขาใช้เวลาเป็นเพื่อน ไม่ใช่ศัตรู เพราะเขารู้ว่าเงินต้องใช้เวลาในการเติบโต ตรงกันข้าม คนที่คิดแบบผู้ใช้จ่าย จะมองเงินเป็นสิ่งที่ต้องใช้ให้หมด เพราะกลัวจะหาย กลัวจะไม่พอใช้ในอนาคต คนกลุ่มนี้มักคิดว่าเงินต้องเก็บไว้ให้ปลอดภัยในธนาคาร หรือใช้ซื้อของที่ทำให้รู้สึกดีในทันที เช่นเสื้อผ้าใหม่ มือถือรุ่นล่าสุด หรือรถที่ผ่อนได้เกินตัว เพราะพวกเขาคิดว่าเงินจะหมดเมื่อไม่ได้ใช้ แทนที่จะคิดว่าเงินจะโตได้ถ้าเอาไปต่อยอด เมื่อเวลาผ่านไป ความต่างจะยิ่งชัด คนที่ลงทุนตั้งแต่ต้น อาจเริ่มจากเงินน้อย แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ เขาจะมีรายได้ที่ไม่ได้มาจากการทำงานโดยตรง เช่นดอกเบี้ย กำไรจากหุ้น ค่าเช่า หรือรายได้จากธุรกิจ ในขณะที่คนที่ใช้เงินหมดไปกับของที่เสื่อมมูลค่า จะต้องกลับมาทำงานหนักเหมือนเดิมทุกเดือน พอมีเหตุฉุกเฉินก็ลำบาก เพราะไม่มีเงินสำรอง ไม่มีอะไรที่สร้างรายได้ให้เขาเลย ยกตัวอย่างใกล้ตัวอีกคนที่หลายคนรู้จักคือแจ็ค หม่า เขาเริ่มจากครูภาษาอังกฤษที่ไม่มีเงิน ไม่มี connection แต่เขาใช้เวลาหลายปีศึกษาธุรกิจ เรียนรู้จากความล้มเหลว และกล้าเสี่ยงเปิดอาลีบาบาด้วยเงินกู้จากเพื่อน เขาไม่ได้ใช้เงินที่มีไปกับของฟุ่มเฟือย แต่เอาไปลงทุนในสิ่งที่เขาเชื่อ พอเวลาผ่านไป ความคิดแบบนักลงทุนของเขาทำให้ธุรกิจเติบโต จนมีมูลค่าหลายแสนล้าน และวันนี้เขาแทบไม่ต้องทำงานเพื่อเงินอีกต่อไป คนที่คิดแบบผู้ใช้จ่าย มักจะบอกว่าตัวเองไม่มีเงินพอจะลงทุน ทั้งที่จริงๆแล้ว การลงทุนไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนโตเสมอไป แต่ใช้ความเข้าใจ ใช้ความรู้ ใช้เวลา และใช้ความคิด ถ้าเราเปลี่ยนจากคิดว่า ต้องหาเงินให้พอใช้ ไปเป็น คิดว่าจะใช้เงินที่มีให้มันเติบโตยังไง ชีวิตเราก็จะเริ่มเดินไปอีกทางทันที บางคนอาจคิดว่า การลงทุนมันยาก เสี่ยง และมีแต่คนรวยเท่านั้นที่ทำได้ แต่นั่นคือความเชื่อที่ผิด คนรวยถึงรวย เพราะเขาคิดแบบนักลงทุนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่รวย เขาไม่รอให้มีเงินเยอะก่อนถึงจะเริ่ม แต่เขาเริ่มตอนที่มีน้อย แล้วปล่อยให้เวลาช่วยทำงานต่อ สุดท้ายนี้ ชีวิตของเราจะเดินไปทางไหน ขึ้นอยู่กับความคิดที่เรามีต่อเงิน ถ้าเราเปลี่ยนจากแค่หาเงินมาใช้ มาเป็นคิดว่าจะใช้เงินสร้างอะไรให้ชีวิตเราได้บ้าง แค่เปลี่ยนตรงนี้ ความเป็นอยู่จะค่อยๆดีขึ้นแบบไม่ต้องหวือหวา แต่มั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว ถ้าอยากรวย ลองคิดแบบนักลงทุน แล้วเริ่มลงมือเล็กๆวันนี้ อย่ารอให้รวยก่อนแล้วค่อยคิด เพราะคนที่รวยจริง เขาคิดแบบนักลงทุน ตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไรเลยต่างหาก 4. อย่าเรียนแค่หางาน ให้เรียนเพื่อรู้จักหาโอกาส เพราะถ้าเราเรียนแค่เพื่อจะได้งาน เราจะได้แค่สิ่งที่คนอื่นกำหนดให้เราเท่านั้น แต่ถ้าเราเรียนเพื่อรู้จักหาโอกาส เราจะได้เลือกชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องรอใครเปิดประตูให้ แต่เราจะสร้างประตูของตัวเองขึ้นมา การเรียนเพื่อหางานคือการเรียนเพื่อทำตามระบบ เรียนจบไปหางานที่มั่นคง มีเงินเดือนประจำ มีสวัสดิการ ซึ่งไม่ผิดเลย แต่ถ้าเราคิดแค่นั้น โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนเร็วมาก งานที่เคยมั่นคงอาจหายไปในพริบตา ทักษะที่เคยจำเป็นอาจไม่เป็นที่ต้องการอีกแล้ว แล้วถ้าเราเรียน แค่ให้ได้ใบปริญญา หรือแค่ท่องจำไปสอบ แล้วไม่คิดจะเรียนรู้ อะไรเพิ่มเติมอีกเลย วันหนึ่งเราจะพบว่าตัวเองไม่มีอะไรใหม่ให้โลกใบนี้เลย แต่ถ้าเราเรียนรู้เพื่อหาโอกาส เราจะไม่หยุดแค่ตำรา เราจะอยากรู้มากขึ้น เราจะตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว เราจะมองออกว่าอะไร ที่คนยังไม่ทำ อะไรที่เราพัฒนาได้ อะไรที่เราต่อยอดได้ แล้วเราจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะเราไม่ได้เรียนเพื่อให้ใครมาจ้าง แต่เราเรียนเพื่อเข้าใจโลก เข้าใจปัญหา และมองหาวิธีสร้าง คุณค่าให้กับคนอื่น ลองนึกภาพคนสองคนที่เรียนจบสาขาเดียวกัน คนแรกตั้งใจเรียนมาก สอบได้เกรดดี จบออกมาแล้วได้งานทำในบริษัทที เขามีหน้าที่ทำตามคำสั่ง ทำงานให้เสร็จ รับเงินเดือน ใช้ชีวิตตามระบบที่วางไว้ ไม่มีอะไรผิดเลย แต่เขารู้สึกเบื่อหน่าย เพราะทุกวันเหมือนเดิม และไม่มีพื้นที่ให้เขาเติบโต ส่วนอีกคนอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในห้อง แต่เขาชอบตั้งคำถามว่า ที่เรียนไปใช้ทำอะไรได้บ้าง เขาชอบทดลองทำของใหม่ๆ ลองทำโปรเจกต์นอกเวลา ลองทำเพจ ลองเขียนบทความ ลองขายของ ลองเอาสิ่งที่เรียนมาประยุกต์ในชีวิตจริง เขาอาจไม่ได้ได้เงินทันที แต่เขาได้เข้าใจว่าโลกจริงๆต้องการอะไร และพอเวลาผ่านไป เขาเริ่มมองเห็นโอกาส เขารู้ว่าคนต้องการอะไร เขารู้ว่าทักษะไหนจะเป็นที่ต้องการ เขารู้ว่าเขาใช้สิ่งที่รู้ไปต่อยอดยังไง วันหนึ่งคนแรกยังอยู่ที่เดิม เพราะมัวแต่รอเงินเดือน อีกคนเปิดบริษัทเล็กๆ ของตัวเอง ทำในสิ่งที่รัก และสร้างรายได้จากมัน เพราะเขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ ไม่เคยหยุดหาโอกาส และไม่เคยยึดติดกับแค่ต้องได้งานดี คนรวยกับคนจนก็เรียนไม่เหมือนกัน คนจนส่วนมากเรียนเพื่อหาความมั่นคง เรียนเพื่อสอบให้ผ่าน เรียนเพื่อจบเร็วๆ แล้วหางานให้ไว ส่วนคนรวยเขาเรียนเพื่อรู้จักคิด รู้จักตั้งคำถาม และรู้จักพาตัวเองไปเจอสิ่งใหม่ๆ เขาอาจเรียนจากประสบการณ์ตรง เรียนจากความล้มเหลว เรียนจากการลงมือทำ เขาไม่กลัวผิดพลาด เพราะเขาเชื่อว่าทุกครั้งที่พลาด มันคือโอกาสให้เรียนรู้และปรับตัว การหาโอกาสไม่ได้แปลว่าเราต้องออกไปเสี่ยงทุกอย่าง แต่มันเริ่มจากมุมมอง ถ้าเรามองว่าเรามีแค่ทางเดียวคือหางาน เราจะไม่กล้าคิดนอกกรอบ แต่ถ้าเรามองว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส แค่เราพร้อมเปิดใจ เราก็จะเห็นช่องทางมากมายที่คนอื่นมองข้ามไป ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ รับงานฟรีแลนซ์ สร้างคอนเทนต์ ลงทุน หรือแม้แต่แค่เริ่มแชร์สิ่งที่เรารู้ ก็อาจกลายเป็นโอกาสใหม่ในชีวิต ทุกวันนี้โลกมันไม่ได้จ่ายเงินให้กับคนที่เรียนเก่งที่สุด แต่จ่ายเงินให้กับคนที่ใช้ความรู้ได้ดีที่สุด คนที่รู้จักเชื่อมโยงทักษะของตัวเองกับปัญหาของคนอื่น แล้วหาทางแก้ไขให้ได้ คนแบบนี้ไม่ต้องรอให้ใครจ้าง แต่เขาเลือกสร้างโอกาสของตัวเองได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าเรียนแค่ให้จบ เพราะการเรียนที่แท้จริงมันไม่เคยมีวันจบ อย่ารอให้ใครมาให้โอกาส เพราะโอกาสมันเกิดจากความรู้ ความกล้า และความคิดของเราเอง เรียนให้รู้จักโลก เรียนให้เข้าใจตัวเอง แล้วเราจะหาโอกาสที่เหมาะกับเราได้ โดยไม่ต้องแข่งกับใครเลย ขอแค่กล้าเปิดใจ ลุกขึ้นมาเรียนรู้ในแบบที่ต่างออกไป ทุกคนก็สามารถสร้างชีวิตที่เลือกเองได้ทั้งนั้น และนั่นแหละคือพลังของคนที่ไม่เรียนเพื่อแค่หางาน แต่เรียนเพื่อหาทางเลือกของชีวิตตัวเองจริงๆ 5. ถ้าคุณยังคิดว่าต้องมีทุนก่อนถึงจะรวย คุณจะติดอยู่ที่เดิม เพราะคุณจะไม่เริ่ม คุณจะรอ รอจนกว่าจะพร้อม รอให้มีเงิน รอให้โชคดี รอให้มีคนช่วย รอจนวันเวลาผ่านไปโดยไม่ได้ทำอะไรเลย ความคิดแบบนี้และที่มันขังเราเอาไว้ในที่เดิม ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง ไม่ขยัน ไม่ตั้งใจ แต่เพราะเราหลอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้ เพราะไม่มีทุน ไม่มีทุนจะรวยได้ยังไง คำถามนี้แหละที่หลายคนเอาไว้ใช้เป็นข้ออ้าง มันดูสมเหตุสมผล มันฟังแล้วเข้าใจได้ เพราะทุกอย่างในโลกนี้ดูเหมือนต้องใช้เงิน แต่จริงๆแล้ว คนที่รวยขึ้นมาได้หลายคน ไม่ได้เริ่มจากมีเงินมากมาย พวกเขาเริ่มจากไม่มีอะไรเลย มีแค่ความคิด ความกล้า และความพยายาม ที่จะลงมือทำ บางคนเริ่มจากศูนย์ด้วยซ้ำ และนั่นแหละคือพลังของคนที่ไม่ยอมรอ ลองมองกลับกัน ถ้าเรารอให้มีทุนก่อน แล้วถึงจะเริ่ม วันหนึ่งเราจะถามตัวเองว่า แล้วทุนมันจะมาจากไหน ถ้าเราไม่เริ่มอะไรเลย เราจะมีทุนได้ยังไง คนจำนวนมากติดอยู่ในวังวนของการรอ รอเก็บเงิน แต่ระหว่างนั้นก็ใช้เงินหมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะยังไม่มีเป้าหมาย รอให้พร้อมแต่ไม่เคย เตรียมตัวจริงจัง พอถึงวันที่รู้ตัวก็สายเกินไป ทั้งพลัง ทั้งเวลา ทั้งโอกาส มันหายไปหมดแล้ว ตรงข้ามกับบางคนที่เริ่มแม้ไม่มีทุนเลย เขาเริ่มจากเล็กๆ เริ่มจากขายของที่มี เริ่มจากใช้ทักษะที่ตัวเองถนัด เริ่มจากยืมพื้นที่ ยืมของเก่า ยืมประสบการณ์ของคนอื่น มาศึกษา เขาไม่รอ เขาลงมือเลย พอทำไปเรื่อยๆ ก็เริ่มเห็นทาง เริ่มมีรายได้ เริ่มมีทุน และเมื่อทุนเข้ามา เขาก็เอาไปต่อยอดทันที เพราะเขารู้วิธีใช้เงิน ไม่ใช่แค่รอเงิน ยกตัวอย่างคนธรรมดาที่เรารู้จักกันดีอย่างพี่ตูนบอดี้สแลม ตอนเขาเริ่มวิ่งเพื่อระดมทุนช่วยโรงพยาบาล เขาไม่มีทุนส่วนตัวใหญ่โต ไม่มีเงินหลักล้าน แต่เขามีความตั้งใจ มีความกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำบางอย่าง แล้วค่อยๆใช้เสียงของตัวเองเพื่อสร้างโอกาส เรียกพลังจากคนทั้งประเทศมาช่วยจนสำเร็จ ถ้าเขารอให้มีทุนก่อน เขาคงไม่ได้วิ่งแม้แต่ก้าวแรก หรือแม้แต่คนขายของออนไลน์ที่เริ่มจากศูนย์ ไม่มีทุนซื้อของสต็อก แต่เริ่มจากการรับพรีออเดอร์ เริ่มจาก dropship เริ่มจากการใช้มือถือ ถ่ายคลิปเอง ตัดต่อเอง ตอบลูกค้าเอง จนวันนี้สร้างยอดขายหลักแสนต่อเดือน บางคนไม่มีทุนซื้อกล้อง ยังใช้มือถือเครื่องเก่าถ่ายรีวิว แต่กลับมีคนติดตามเป็นแสน เพราะเขาเริ่มจากสิ่งที่มี แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีคนอีกจำนวนมากที่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะไม่มีทุน แต่เพราะไม่ลงมือทำ พวกเขาเชื่อว่าต้องมีทุนก่อนเท่านั้นถึงจะเริ่มได้ เลยใช้ชีวิตวงเวียนอยู่กับคำว่า ยังไม่พร้อม ยังไม่มี ยังไม่ถึงเวลา แล้วก็ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุผลให้ตัวเองไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องลุกขึ้นมาเจอความจริง สุดท้ายก็เลยไม่ได้ไปไหน การเปลี่ยนความคิดจากต้องมีทุนก่อน เป็นเริ่มจากสิ่งที่มี ต้องใช้ความกล้า ใช้ความเข้าใจ และใช้ความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น แต่เมื่อคุณเริ่มได้แล้ว ชีวิตมันจะเริ่มเปลี่ยนทันที คุณจะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่คุณเคยคิดว่าไม่มี มันไม่ได้สำคัญเท่าสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว เช่น เวลา ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ ทักษะ หรือแม้แต่แค่ใจที่ไม่ยอมแพ้ เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณจะเปลี่ยนการกระทำ แล้วผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนตาม คนรวยหลายคนคิดว่าไม่มีทุนก็เริ่มได้ เพราะพวกเขาเคยอยู่จุดนั้นมาก่อน และเขารู้ว่า ความคิดคือทุนที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณคิดว่าทำได้ คุณจะเริ่มมองหาทางออก แต่ถ้าคุณคิดว่าทำไม่ได้ คุณจะมองไม่เห็นอะไรเลย แม้จะมีทุนอยู่ตรงหน้า ชีวิตไม่เคยรอให้เราพร้อม ถ้าอยากเปลี่ยน ต้องเริ่มแม้ยังไม่มีอะไรเลย เพราะสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้ อาจกลายเป็นทุนมหาศาลในวันข้างหน้าได้ ขอแค่ไม่รอ ขอแค่กล้า ขอแค่ลงมือ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆ เปลี่ยนไปเอง ขอแค่เปลี่ยนความคิดก่อน ทุนจะตามมาเองเสมอ สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสมองไม่หยุดโตด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ